ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อยู่กับ map Fisch อีกแล้วนะครับเนาะหรือว่า map ตกปลาเองนะครับที่ทุกคนถามถึงนะครับเนาะว่าพี่แจกอะไรสักอย่างหน่อยนะครับพี่มีแต่แจกโค้ดนะครับไม่แจกอะไรเกี่ยวกับเกมเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้แจกรหัสแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนอยากได้รหัสนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้พี่จะแจกรหัสละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสนะครับเนาะหรือว่ายังไม่มีรหัสเล่นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้รหัสนั่นเองนะครับทุกคนก็คือคลิปนี้นะครับเนาะจะเป็นรหัสที่แบบ DZEED SHOP มีไก่เบ็ด map Fisch ขายราคา 1 บาทมีครบทุกอย่าง 1 เบ็ดไปจนถึง 5 เบ็ด และมีไก่เงินไก่หินไก่ปลาก็มีขายรับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้ใครตามหารหัส map Fisch อยู่กดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย ว่าพี่ซื้อมานะครับเนาะเป็นรหัสก็คือน่าจะไปแนวทางที่เงินกับเบ็ดนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนขอมานะครับเนาะว่าอยากได้รหัสที่มีเงินเยอะๆนะครับเนาะแล้วก็มีเบ็ดเยอะๆนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าไปสรรหามานะครับเนาะและที่สำคัญนะครับอย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับและจะแจกในคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวเลยนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน 100% นะครับทุกคน และอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คืออยากสนับสนุนนะครับก็คือกดติดตามคนละ1ติดตามแล้วกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับทุกคนมาเราไปรีวิวกันรหัสกันเลยดีกว่านะครับเนาะก่อนที่พี่จะแจกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับรหัสนะครับเนาะก็คือรหัสตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของรหัสที่ไม่ค่อยมีของแต่มีเบ็ดกับเงินนะครับเนาะทุกคนสังเกตเงินได้เลยนะครับเนาะว่าเงินอยู่ที่ 54 ล้านนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า 55 ล้านเลยดีกว่านะครับเนาะแค่นิดเดียวนะครับเนาะก็ 55 ล้านแล้วนะครับเนาะมาพร้อมเบ็ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือเบ็ดแต่ละอันนะครับเนาะก็จะได้ตามนี้เลยนะครับถ้าทุกคนได้ไปหรือว่าได้รหัสตัวนี้ไปนะครับเนาะก็จะได้เบ็ดที่พี่รีวิวมาแล้วก็เงินเท่านี้เลยนะครับเนาะจะได้ไปทันทีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรจะง่ายนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะแจกท้ายคลิปนะครับพร้อมบอกกติกาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเบ็ดนะครับแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่ามีแต่คันสวยๆทั้งนั้นนะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่สวยธรรมดานะครับเนาะก็คือโหดด้วยนะครับทุกคน ถามว่าเบ็ดหมดหรือยังนะครับก็ยังไม่หมดนะครับเนาะนี่เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของเบ็ดแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับเบ็ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเบ็ดนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเบ็ดประมาณนี้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเบ็ดนะครับเนาะหรือว่าอีกหน้าหนึ่งนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเมื่อกี้3เบ็ดอันนี้อีก3เบ็ดเป็น6เบ็ดแล้วนะครับเนาะทุกคนนับช่วยกันเลยนะครับว่ามีกี่เบ็ดนะครับเนาะตอนนี้มี6เบ็ดแล้วนะครับเนาะหรือว่ามี6คันแล้วนะครับเนาะสำหรับคันเบ็ดนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนนะครับก็คือจะได้แน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนร่วมเล่นกิจกรรมนะครับเนาะพี่แจกในคลิปนี้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะนี่เลยนะครับอีก3เบ็ดนะครับรวม6อันเป็น9เบ็ดแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเบ็ดตอนนี้นะครับเนาะทุกคนจะได้9คันนะครับทุกคนโคตรจะคุ้มเลยนะครับเนาะได้เบ็ด9คันนะครับทุกคนคุ้มกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่าได้เบ็ด9คันเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับเบ็ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเบ็ดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเบ็ดตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะเป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ได้9เบ็ดไปแล้วนะครับเนาะและยังไม่หมดนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็น 12นะครับเนาะ12คันเข้าไปแล้วนะครับทุกคนก็คืออย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีเบ็ด12คันนะครับเนาะเลือกใช้แบบเต็มที่เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบเบ็ดคันไหนนะครับเนาะถ้าได้ไปจะได้หมดนี้เลยนะครับเนาะที่พี่รีวิวนะครับพร้อมเงินนะครับเนาะและของต่างๆในรหัสนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังมีนะครับเนาะในส่วนของหินนะครับเนาะหรือว่าอะไรที่สะสมได้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะจะอยู่ในคลังด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับเนาะว่าไม่ใช่ว่าอาจจะไม่มีปลาตัวใหญ่ในคลังนะครับเนาะแต่ก็มีหินนะครับที่แบบว่าเอาไปอัปเกรดเบ็ดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะและยังมีเงินนะครับที่สามารถซื้ออะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาพูดถึงกติกาการแจกหรือเปล่านะครับเนาะทุกคนอยากรู้หรือเปล่านะครับว่ากติกาการแจกเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะแต่พี่ขอรีวิวเบ็ดอีกหน้านึงแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่า12คันแล้วนะครับเนาะเอา15คันละกันนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่ามีเบ็ด15คันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกติกาง่ายๆนะครับเนาะก็คือ ถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับเนาะพี่ขอแค่ 5,000 คนดูในคลิปนี้นะครับเนาะรับไปเลยใต้คอมเมนต์นะครับเนาะเรียกได้ว่าพี่จะสุ่มแจกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่จะสุ่มแจกเบ็ดตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าถ้าคนไหนคอมเมนต์คนนั้นจะมีสิทธิ์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ก็รีบคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะว่าอยากได้รหัสตัวนี้ไปทำอะไรนะครับเนาะ 5,000 คนดูเมื่อไหร่นะครับเรียกได้ว่าพี่จะมา สุ่มแจกรหัสตัวนี้เลยนะครับทุกคน ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากติกาก็โคตรจะง่ายนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับเนาะพร้อมบอกเหตุผลนะครับว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมเล่นง่ายๆนะครับเนาะและเล่นได้ทุกคนนะครับเนาะและการแจกของพี่ก็คือหลักๆนะครับก็มีคนดู 5,000 คนดูในคลิปนี้นะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของรหัสนะครับเนาะเรียกได้ว่ารหัสนะครับเนาะก็จะออกไปแนวแบบว่า รหัสเงินกับรหัสเบ็ดนะครับเนาะหรือว่ารหัสคันเบ็ดอะไรประมาณนี้นะครับซะมากกว่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะทุกคนก็จะได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย